ทีเลยอยู่เลยเขาจะไปควายก็จีฉี่แป้มันจะไปตัดฮะ OREO ฉี่แป้เดี๋ยวก็ตบหัวแตกเลยควายจะโยนตีไม่ได้ก้อยควายเด็กเบี้ยอร่อยเลยไม่กล้าแลบเลยควายแม่ไปอยู่เลยสัตว์เดี๋ยวก็ตบหัวแตกเลยควายคำโดเสียวเสียวเจอเสียวจะเลยควายแหมเปิดร้านชมแม่ไปเลยก็จ่อยชิบควายจะไปโยนแต่ไม่ได้ก้อยชูหาพ่อบอกไอ้เด็กกระจอกควายเราไม่ได้แบบนี้เลยควายเด็กนั่งควายเราไม่ควายต่อจะไม่จะไปไอ้เด็กก็ได้ไปควายแบบควายยังไม่ได้แบบควายควายต่อจะไปควายตบหัวแตกเลยควายเราไม่ได้เป็นคนเด็กก็ได้ไปควายตีตีหีแม่ไปตบเลยควายก็ตีหมดเลยควายฮะควายอะไรควายจะไปต่อตบเลยควายเราไปดูจะไปช่วยจะก็เด็กก็เด็กก็ไอ้เด็กนั่งควายสู้ไม่ได้แล้วมันก็แต่จะไปตบเราไปช่วยหาพ่อมันก็ได้ไปควายเราไปช่วยเด็กไอ้เด็กก็ได้ไปควายแบบควายแต่จะเลยควายแบบควายก็ขอบตายได้คำที่ว่าจะช่วยทำประเด็นก็ไอ้เด็กก็ได้ไปควายเราไปก็ต่อก็เด็กควายเราไปช่วยแต่พ่อก็ไปหมดเยี่ยเลยควายก็ตีหีเบ้ดูตบแต่เลยควายเราไปช่วยแต่เด็กก็ได้ไปควายไอ้ควายก็เกี่ยวเลี้ยวหีเบ้ดูก็ตบแต่เลยควายเราไปช่วยหาพ่อแล้วก็ควายไอ้ควายตายเลยควายแบบควายบนเยี่ยเลยควายตบแต่เลยควายเราไปช่วยต่อเลยโดนหาพ่อไปควายฮะไอ้ได้ก็ควายไม่ได้แต่จะไปควายเด็กได้ก็ควายเราไปช่วยต่อจะไปควายเด็กนี่เฮียฮะ
แม่แบบที่ไม่อยู่ แล้วไม่ขี่ไปเลยไม่เลย
โอ้ยอะไรควายแบบควายเราไม่ได้ตกบนเยี่ยเลยควายได้กันไอ้เด็กได้ก็ควายเราไปจะต่อคุยเลยควายแบบควายเราไปจะบ่นคุยเลยฮะไอ้เด็กก็จะมาควายเราไปจะมาขี้ข้าตะดีควายตกแต่เลยควายก็ไอ้หีแม่ก็ได้แบกควาย OREO โอริโอหรือตกแต่เลยควายกูจะไปหีแม่จะไปควายแบกควายแม่แม่ชอบเซ็กบูเลยควายเดี๋ยวกูจะลงแขกแม่ไปจะไปควายเด็กก็ได้ไปควายก็จี้ได้หีควายแม่แต่จะไปกล้วยฮะไอ้ควายแถไม่ได้แถไม่ได้แถไม่ได้ควายเด็กได้เลยหีเดี๋ยวก็ตกแต่เลยควายเราไปเตะไปเด็กได้ควายเราไปแบกกลัวชัดแม่ที่ไปควายเดินตกแต่เลยควายเดี๋ยวกูจะเลยแม่ชิกผีผีแม่เต้นระบำจะมาควายเด็กได้ควายก็จี้หีแม่ไปเด็กก็นะไอ้ควายก็มีในควายพูดไม่ได้ควายไม่ดูหนังหน้าตัวเองเลยควายในไปตัวจะหาพ่อควายป๊อปอายจะไปเลี้ยงผีแม่ก็เดี๋ยวกูจะกินผักขมไปลงแขกแม่มึงจะไปควายเด็กนั่งด้วยควายเย็ดจีแม่ไปถึงในใช่ป่ะเด็กกูฮะไอ้เด็กกูดำไม่ต้องเตะจะไปควายเราไปจะก็ต่อจะควายบุญควายอะไรเด็กนั่งด้วยฮะไอ้ก็จี OREO หีแม่ไปควายเดี๋ยวกูตบหัวไตเลยควายแบบควายเดี๋ยวกูตายหน้าเขามันจะควายช็อกตายหน้าเขามันก็จะไปเด็กกูเดี๋ยวควายไปช่วยเตะจะไปเด็กกูควายเด็กนั่งด้วยควายเราไปจะต่อก็เด็กควายฮะไอ้ควายดำเบควายเราไปจะก็ต่อก็จะควายบนเยี่ยเลยควายแม่มึงฮะไอ้น้องควายเราไปจะก็เด็กตัดไปช่วยเตะหาเด็กกูเด็กกูดำไปควายเราไปจะควายเด็กควายแม่ไปควายก็จีแม่ไปควายเด็กก็ไอ้ควายเด็กก็จ่อยควายไม่ต้องเตะจะไปควายแบบควายเราไปจะแล้วปัญญาอ่อนเลยควายแต่ไปช่วยเตะหาพ่อควายก็จีหีแม่ไปควายจะไปเด็กกูฮะไอ้ดาวกูควายสู้ไม่ได้เราไม่ต้องเตะจะไปแตะไอ้ควายดูดิควายแขนใหญ่ควายไม่มีลูกตัวเองคือไอ้ควายจะมาเปิดแม่เขาไอ้ควายเราไปจะก็ต่อจะควายไปช่วยเตะหาพ่อเวด้ากูควายเราไปจะไปต่อก็จะไปเด็กกูควายฮะไอ้ควายไม่ต้องเตะจะไปควายเราไปจะก็จะควายไปช่วยเตะจะเลยเด็กก็เด็กควายจีหีแม่ควายเราไปจะเล็บสีเลยเด็กกูควายฮะเด็กมันจะไปควายตัวเตะเลยควายเราไปจะก็ต่อควายไปช่วยเตะหาพ่อควายเราไปจะไปดับเลยก็ได้ฮะหายใจไม่ทันเลยไอ้ได้หีไปควายเดี๋ยวแม่ก็ช็อกช็อกตายได้ขอบที่ควายโชว์เสียเจเลยควายไปช่วยเตะหาพ่อไปก็พ่อมึงตายเลยควายแบบควายก็เตะได้หีแม่ก็มาตีหัวแตกเลยไปช่วยหาพ่อได้ควายเราไปเจอต่อเดี๋ยววัวรถถังมันจะลงหีแม่ไม่จะไปควายจะช่วยฮะหีแม่มันจะบีดคาวเลยควายแบบควายฉันไม่ได้ควายบ่อยจะไปควายแม่ใจไม่ได้กูเดี๋ยวควายเราไปจะกระจอกจะควายแม่ใจเด็กกูฮะไอ้หน้าหีเดี๋ยวกูตัวหัวแตกเลยควายเดี๋ยวไปเจอลูกพี่กูจะไปควายดักถ้าเดี๋ยวกูตบหัวแตกเลยควายแบบโดยเตะจะไปควายกูเลยจะชิกหน้าแม่จะไปควายแบบหีแม่มันจะเต้นระบำอยู่เลยควายหีแม่มันจะสกปรกโสโครกจะควายแบบควายไม่ดูหนังหน้าตัวเองเลยควายหนังหน้าอย่างกับเล็บแปดไม่แตกจะไปควายแบบควายหน้าก็แบบอย่างกับแตกแดดได้สาวจะไปควายก็จีหีแม่แบบควายแล้วมันจะชูแลบไอ้ควาย OREO หีแม่ไปดูตัวหัวแตกเลยควายแล้วมันจะโอเคจะไม่ได้กู้ควายกูป๊อปอาร์จะไปควายเด็กกู้ ฮะไม่ต้องแถที่ควายแบบควายซุปไม่ต้องแถที่ไม่เด็กโก้ควายก็ฉี่ไม่ควายได้ดักหมาไปดักหาพ่อดักหาแม่ไปควายเด็กขี้แฉครับฮะไอเด็กขี้แฉวะตายแล้วควายไม่มีใบคำพูดควายแบบควายขี้จอกคือว่าไอ้ควายก็จีหีแม่ไปควายเด็กก็ตบหัวแตกเลยควายเด็กหัวกินจะไปเด็กโก้ฮะบอกเขาไปโตแล้วควายโตแล้วลำพอยังเล่นไม้ค้าอยู่เลยหน้าโง่เด็กก็ตบหัวแตกเลยควายเชื่อเด็กโก้หัวเด็กหัวกินจะไปควายฮะพูดที่อะไรควายเดี๋ยวแม่มันก็เอากระมังตีหัวเลยสัตว์จะไปโชว์เตะจะไปเด็กโก้ควายฮะ
แล้วเป็นที่ ไอ้กระโหลกเราไป แล้วที่อะไร แล้วเป็นที่อะไรนะมันเรียก
เด็กกลัวรถถังมาทะลวงขี่แม่จะไปควายควายลำพังแม่ไม่มีอะไรช่วยเขาจะไปควายควายไม่มีเอาสากกระเบือยัดทีจะไปเด็กโก้ควายเด็กกระจอกจะโชว์เตะไปควายก็จีหีแม่เด็กโก้ฮะไอเด็กอ้วนนะไปควายแล้วมาก็จอกเขาจะควายเราจะมาขี้ข้าได้แต่ยังไม่เด็กโก้เราไปเดินเดือพ่อไปเด็กโก้นะพ่อ
กับพ่อแม่บริควายนี่กระโปรงหลงเราปกแม่มึงมาแล้ว วันนี้กระโหลกลาปกแม่เลยควายแล้ว ไอ้ควาย พ่ออย่างนี้ไม่เป็นแล้ว
เดี๋ยวมึงเจอลูกน้องกูจะไปควายเดี๋ยวกูตบหัวแตกเลยควายเดี๋ยวไปเจอ หีแม่ไปควายเด็กโก้ฮะไอ้ควายดูเด็กควายแล้วปัญญาอ่อนเด็กควายเขาจะมาฟังมึงเรื่อยๆเด็กก็ได้เด็กขี้ก็จะไปควายแม่พระเจ้าจะมาควายที่บอกอะไรตัวหัวแตกควายเราไปดูจะไปควายมึงเรื่อยเลย
ไม่ทำพ่อแม่เหมือนควายพ่อไม่ทำดีเลย แล้วไม่
ฮะ เด็กหน้าโง่เด็กคนเรามาโชว์แต่ไม่เด็กกูไอเด็กกูได้ไปควายเราไปเจอกระจอกแต่ควายไปโชว์แถวมาเด็กควายก็ตีหีแม่ไปควาย OREO หีแม่กูตบแต่เลยควายฮะดูจะไปเล่นด้วยขี้หน้าแม่มันจะไปเด็กกูจะไปควายเราไปเจอก็เดือดบอไปเด็กกูควายเราไปเจอลาวกาที่ไปควายไปมึงดมกามาไม่ได้ควายหลอนมากเลยควายเด็กกูตบหัวแตกเลยควายเด็กโชว์แต่จะไปควายเราปั๊บเยอะเลยแหมควายรองเท้าไม่อยากไปช้างดาวอยู่เลยหน้าหีเด็กกูตบหัวแตกเลยจะไปโชว์แต่จะไปควายแบบควายเราไปเจอเด็กร้านในร้านเกมอยู่เลยควายเดี๋ยวเจ้าของร้านเกมก็ตีหัวหรอกไอ้สัตว์แหมควายพูดไปดังไม่ได้เด้พูดดังไม่ได้ดิควายเด็กในร้านเกมลุมกระทืบมันจะไปควายเดี๋ยวมาโชว์เสียจะไปกระเด็กโก้ควายก็ตีหีแม่ไปก่อนฮะกลิ่นตัวแม่ก็นึกว่าสวนมะนาวเดินได้โคตรเหม็นเปรี้ยวจะไม่ได้หีเดี๋ยวก็ตบหัวแตกเลยควายอย่าเจอเสียจะไม่เด็กอ้วนเดี๋ยวไปควายเราไปเจอฟันเดินจะไปควาย
แถพ่อแม่เหมือนควาย แถพ่อแม่ แถแม่เหมือนควายนี่ก็บอกหลวงเราปล่อยเหี้ย เก็บพ่อแม่เหมือนควายนี่ก็บอกหลวงเราปล่อยแม่เลยควายแล้ว แม่ แล้วเที่ยมันจะบอกหลวงเราปล่อยแม่เลยพี่บอลเลย
ไอเด็กฟันเดินควายเดี๋ยวก็ตบหัวแตกเลยเดี๋ยวขี่แม่มึงเต้นแล้วมันจะไปเด็กก็ไอควายหน้าโก้ควายแบบควายหีแม่มันจะเต้นระบำชาวเกาะอยู่ในควายจะไปโชว์เสียหาพ่อไปควายเด็กกูไอควายกลัวเคทูใช่ไหมเด็กกูฮะไอควายกลัวเคทูเคทูไปยิงขี่แม่มึงจะไปควายเด็กกระโตกจะไปควายแม่มันตาย
แล้วที่อะไร จะแถพ่อแม่ผมแถพ่อไปเลย แต่ควายก็บอกว่าบอก
ไอ้ดาโก้จะไปควายเดี๋ยวก็ตบหัวแตกเลยควายเราไปจะกระจอกเธอควายแบบควายจอดก็จีหีแม่ไปควายไอ้หลายโซ่ไม่ได้ไม่ได้แถจะไปควายเด็กกระจอกแบบควายก็จีหีแม่ไปเด็กกูจะไปควายเราไปจะฟันเดือดเลยเด็กกู้ควายแบบควายสู้ไม่ได้ไม่ต้องแถจะไปเด็กกู้ฮะ
แถพ่อแม่เลย ควายก็บอกว่า แม่หนูว่าตบแล้วช่วย
ไอ้ควายดูดิแถใหญ่แล้วควายไม่มีคำพูดไอ้ได้หีเด็กก็ตบหัวแตกเลยควายทำตัวแอบไม่กันเลยควายบ้ามันจะก็แตกเลยควายได้หีเด็กก็ตบหัวแตกเลยควายเด็กกระเทยหัวโปไอ้ควายแม่ตาเลยกระจอกแต่ควายแม่ไปขายหีนี่ไม่กู้
แถใหญ่พ่อแม่
แม่ไปขายหีไหลได้กู้ควายไม่ต้องแถจะควายก็จีไอ้เด็กอ้วนไปควายไอ้เด็กฟันเดือดจะไปควายทำตัวอัปลักษณ์โซโคเด็กก็ตบหัวแตกเลยควายหีแม่เขาจะไปควายหีแม่ไปฉีกแบะจะไปควายแบบควายเด็กหน้าก้อยควายก็จีหีแม่จะไปเด็กอ้วนไปควายฮะอย่ามาโชว์แถจะไปควายแบบควายแล้วมันจะแถปัญญาอ่อนเลยควายแบบควายอย่ามาโชว์ช็อตจะไปควายดูตบหัวแตกเลยเล่นขี้หีแม่เด็กไอ้ด้าก้อยควายตัวไม่ได้ไม่ได้แถจะไปควายแบบควายเด็กแบกควายกูถามแต่ถ้าหมาเจอมึงใครจะไปกัดไอ้ได้หีก็มึงอะไรกัดหมาได้หีก็มึงปัญหาหมาตัวเลยก็จะไปควายเด็กก้อยควายเดี๋ยวกูตบหัวแตกเลยควายแบบควายไม่มีพวกก็ต
แล้วก็อะไรไปดับ
หัวแตกเลยควายอย่าไปสตรอเบอรี่ดิฮะเขาจะไปไอ้ควายเด็กกระจอกควายก็ตีหีแม่ไปเด็กก็ได้ไปควายฮะ
ไปดับไอ้ควายแล้วไม่แต่พ่อแล้วเมื่อแถแม่เลยควายนี่ ควายไม่ดับแล้วอ่ะไม่ดับไปแล้วอ่ะ
เด็กอะไรบอกกูไม่ได้เฮ้ย